ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบเปิดปิดประตูในยุคโควิดด้วยเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ ในตัวระบบเปิดปิดประตูในยุคโควิดด้วยเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิของร่างกายเนี่ย ก็จะมีblock diagram หรือว่าระบบการทำงานดังนี้นะคะ ก็คือจะมีสัญญาณที่จะเข้าทาง Input ก็คือ Sensor Temperature นะคะ ก็คือจะวัดค่าของอุณหภูมิของคนนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเซ็นเซอร์ได้รับค่า ก็จะส่งข้อมูลหรือว่าส่งค่าไปที่ไมโครคอนโทรลเลอร์นะคะ จากนั้นไมโครคอนโทรลเลอร์ก็จะรับค่ามาเพื่อประมวลเงื่อนไข หลังจากนั้นก็จะส่งค่าต่อไปที่วงจร Comparator Circuit นะคะ ก็คือวงจรเปรียบเทียบสัญญาณ และหลังจากนั้นวงจรเปรียบเทียบสัญญาณก็จะส่ง Output ไปเป็น Input ของมอเตอร์เพื่อให้เปิดปิดประตูค่ะ เราจะมาดูflowchart การทำงานนะคะ เริ่มต้นด้วยการตรวจสอบค่าที่ได้จาก Sensor Temperature นะคะ ก็คือเซนเซอร์วัดอุณหภูมิ เมื่อเซนเซอร์รับค่ามาเนี่ย ก็จะเข้าไปที่ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ Arduino ที่จะเขียนเงื่อนไขขึ้นมาว่า ถ้าอุณหภูมิน้อยกว่า สามสิบเจ็ด องศาเนี่ย ถ้าเป็นจริงเนี่ย output ของ control เนี่ย ก็จะออกเป็น Digital Logic หนึ่ง หรือว่ามีค่าเป็น ห้า โวลต์นะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่เป็นจริงเนี่ย output ของ controller เนี่ย ก็จะออกเป็น Digital Logic ศูนย์ หรือว่า ศูนย์ โวลต์ หลังจากที่ได้ค่าส่วนในส่วนนี้ออกมานะคะ ก็คือสัญญาณที่เป็นสัญญาณ output ของ controller เนี่ย ก็จะเข้าไปเปรียบเทียบสัญญาณที่วงจร comparator นะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็น input ของตัว ไอ ซี แล้วก็มีเงื่อนไขว่าถ้าสัญญาณ logic เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง นะคะ ถ้าเป็นจริงเนี่ย แอล เอ็ม สามสามเก้า ที่ต่อแบบ inverting เนี่ย output ของเราที่ได้จะออกเป็น วี แอล หรือว่า V low นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ต่อแบบ non inverting เนี่ย output ที่ได้จะออกเป็น วี เอช ค่ะ แต่ถ้าในเงื่อนไขตรวจสอบแล้วไม่เป็นจริง logic ไม่ใช่ logic หนึ่ง หรือว่าไม่ใช่ ห้า โวลต์เนี่ย ตัว แอล เอ็ม สามสามเก้า ที่ต่อแบบ inverting เนี่ย output จะออกเป็น V high นะคะ ส่วนตัว แอล เอ็ม สามสามเก้า ที่ต่อแบบ non inverting เนี่ย output จะออกเป็น low ค่ะ หลังจากนั้นค่าที่ได้เนี่ย ก็จะส่งไปที่ส่วนของมอเตอร์นะคะ ถ้าเป็นจริงเนี่ย มอเตอร์ก็จะหมุนไปทางขวาก็คือเปิดประตูนะคะ แต่ถ้าเป็นเท็จเนี่ย มอเตอร์จะหมุนไปทางซ้ายก็คือปิดประตูค่ะ หลังจากนั้นก็จบการทำงานนะคะ อันนี้คือวงจรที่ได้ออกแบบนะคะ ก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนของเซนเซอร์ที่เป็นทาง Input เข้ามาส่งสัญญาณเข้ามาที่ส่วนของไมโครคอนโทรลเลอร์ก็คือ Arduino นะคะ แล้วก็ส่วนของ Output ของ Arduino เนี่ย ก็จะต่อเป็น Input ของวงจร Comparator Circuit ค่ะ ก็จะมี ไอ ซี สอง ตัวด้วยกัน ไอ ซี ตัวแรกเนี่ย ก็จะต่อแบบ in inverting นะคะ ก็คือมี input เข้าที่ขาลบ ไอ ซี อีกตัวเนี่ย ก็จะต่อแบบ non inverting นะคะ ก็คือเอาอ่า input เนี่ย จะเข้าที่ขาบวกค่ะ และหลังจากนั้นเมื่อทำการเปรียบเทียบสัญญาณเรียบร้อยนะคะ output ของ ไอ ซี ที่เป็นแบบ inverting เนี่ย ก็จะออกมาเข้าเป็น input ของ ในวงจรของ H bit ของมอเตอร์นะคะ ส่วนตัว output ของวงจรที่เป็นต่อแบบ non inverting เนี่ย ก็จะไปเป็น input ของวงจร H bit motor เหมือนกันค่ะ แต่ว่าขึ้นอยู่ว่า ถ้า ฝั่งนี้มีค่ามากกว่า ก็จะทำให้ตัว ทรานซิสเตอร์ คิว สี่ กับ คิว หนึ่ง on ทำให้มอเตอร์เนี่ยหมุนไปทางซ้ายมือ แต่ถ้าฝั่งนี้หรือว่าฝั่งของ non inverting เนี่ยมีโวลต์ที่มากกว่าฝั่งของ inverting นะคะ ตัว คิว สาม ทรานซิสเตอร์ คิว สาม และทรานซิสเตอร์ คิว สอง คิว สอง จะ on ทำให้มอเตอร์เนี่ยหมุนไปทาง ขวามือค่ะ นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อที่โค้ดหรือว่าเงื่อนไขที่เราใช้ควบคุมนะคะ ในส่วนแรกนี้จะเป็นการเรียกใช้ฟังก์ชันหรือว่า library นะคะ ในส่วนนี้เราจะให้ output ออกที่ขา สิบสาม ของตัว controller ค่ะ แล้วก็มี input ที่อ่าก็คือรับข้อมูลสัญญาณจากเซนเซอร์ที่ขา สาม นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเซตนะคะว่าให้ output เนี่ย อ่า out ในส่วนนี้คือ output แล้วก็ loop นะคะ เราก็จะวัดค่าในส่วนของ ความชื้นแล้วก็ตัว temp ตัวอุณหภูมิค่ะ แต่ว่าเราจะเอาค่าอุณหภูมิเนี่ยมาใช้เป็นเงื่อนไขนะคะ ถ้า อุณหภูมิน้อยกว่าหรือเท่ากับ สามสิบเจ็ด เนี่ย digital write ที่จะที่จะออกที่ขา สิบสาม เนี่ย จะเป็น high นะคะ high ก็คือ V เท่ากับ ห้า โวลต์ค่ะ อ่า แล้วก็จะ delay เวลาไปประมาณ ห้า วิค่ะ แต่ถ้านอกเหนือจากกรณีนี้นะคะ digital write ที่จะออกขาที่ สาม เนี่ยจะเป็น low ค่ะ ก็คือ ศูนย์ โวลต์ ก็ delay เวลาไป ห้า วิเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นก็คือจบเงื่อนไข เพราะว่าจบเงื่อนไขจากตรงนี้ก็คือ output ที่ได้ในขา controller ขา สิบสาม เนี่ย ก็จะไปเป็น input ในส่วนของอของวงจร comparator ค่ะ อันนี้ในส่วนของวงจรนะคะ เราจะแบ่งเป็น ส่วนของวงจรที่เป็น inverting กับ non inverting นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นวงจร inverting ค่ะ inverting นะคะ แล้วก็คืออ่าจากที่จากในวงจรก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็น controller นะคะ ก็คือ input ก็จะคือจะเข้าทางฝั่งนี้ค่ะ input จาก controller นะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าเราออกแบบวงจร inverting ของเรานี่ยังไงนะคะ ก็คือตรงส่วนนี้ก็คือเป็น V reference นะคะ V reference เราเท่ากับ สาม โวลต์ค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็เป็น อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง อาร์ สอง เนี่ยเป็น R feedback นะคะ ซึ่งเราให้ค่าเป็น สอง กิโลค่ะ แล้วก็ วี ซี ซี ของเราเนี่ยให้มีค่าก็คือ ห้า โวลต์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ R pull up ค่ะ มีค่า แปดร้อย อ่า กิโลค่ะ อ่ะ ขออภัยค่ะ มีค่า แปดร้อย โอห์มค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูกันว่า ในวงจร inverting เนี่ย มี วี ที เอช และ วี ที แอล เท่าไหร่ ซึ่งเราสามารถหาค่า วี ที เอช และ วี ที แอล ได้จากสมการนี้นะคะ ก็คือ วี ที เอช เท่ากับ V reference คูณ อาร์ สอง หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แล้วก็บวกด้วย วี เอช ก็คือแรงดัน output สูงสุดที่เป็นไปได้นะคะ คูณกับ อาร์ หนึ่ง ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง เราทราบว่า V reference คือเราให้ค่าเป็น สาม โวลต์นะคะ ก็คือแทน สาม อาร์ สอง ก็คือมีค่าเป็น สอง เค ค่ะ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง มีค่าเป็น อาร์ หนึ่ง มีค่าเป็น หนึ่ง เค นะคะ อาร์ สอง มีค่าเป็น สอง เค รวมกันเป็น สาม เค ค่ะ บวกกับ วี เอช วี เอช ที่เป็นไปได้สูงสุดก็คือ อ่า ห้า โวลต์ค่ะ เนื่องจาก input จากส่วนของ controller เนี่ย เป็นไปได้ สอง แบบก็คือ input logic หนึ่ง logic หนึ่ง เนี่ย จะมีค่าเป็น ห้า โวลต์นะคะ แต่ถ้าเป็น logic ศูนย์ อ่า ก็คือจะได้ input เป็น ศูนย์ โวลต์ค่ะ ฉะนั้น V สูงสุดที่จะเป็นไปได้ก็คือ ห้า โวลต์ค่ะ เราก็จะแทน ห้า เลขแทน ห้า นะคะ แล้วก็คูณด้วย อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ของเราก็คือ หนึ่ง เค นะคะ ก็คือ หนึ่ง กิโล ส่วนด้วย สาม เค ค่ะ ซึ่งเราจะได้ว่า วี ที เอช มีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ สามจุดหกเจ็ด โวลต์นะคะ อันนี้คือค่า วี ที เอช นะคะ ต่อมาค่า วี ที แอล ค่ะ วี ที แอล ก็คือหาค่าได้จาก V ref คูณ อาร์ สอง ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวกด้วย วี แอล ก็คือแรงดันต่ำสุดที่เป็นไปได้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าก้อนนี้นะคะ ก้อนในส่วนนี้คือ V วี เอส นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือ วี เอส จะเกิดจากในส่วนที่วงจรที่มี V reference ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ก็จะเกิด วี เอส ขึ้นมาค่ะ แทนค่านะคะ ก็คือ สาม โวลต์ คูณกับ สอง กิโล ส่วนด้วย สาม กิโล บวกกับ วี แอล ที่เป็นไปได้คือ ศูนย์ โวลต์ คูณกับ หนึ่ง กิโล ส่วนด้วย สาม กิโล ก็เหลือเป็น สอง นะคะ ก็จะได้ว่า วี ที แอล มีค่าเท่ากับ สอง นะคะ ซึ่งเราจะสามารถหาช่วง hysteresis ได้ก็คือ หา his ช่วง hysteresis ก็คือ วี ที เอช ลบ วี ที แอล ค่ะ ซึ่ง วี ที เอช ที่เราหามาก็คือ สามจุดหกเจ็ด ลบ สอง นะคะ ช่วงความกว้างของ hysteresis นะคะ เราก็จะได้เป็น สามจุดหกเจ็ด ลบ สอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด โวลต์ค่ะ อันนี้คือช่วงความกว้างของ hysteresis นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเขียนวาดกราฟให้ดูกันนะคะ อืมอันนี้ก็คือ V out ค่ะ กราฟ V out และ V in นะคะ ก็คือเราจะมีค่าของ วี เอช สูงสุดที่เป็นไปได้ก็คือ ห้า นะคะ ก็ วี แอล ต่ำสุดที่เป็นไปได้ก็คือ ศูนย์ นะคะ จากนั้น อ่ะ ในช่วงของ ในช่วงของ วี แอล นะคะอ่ะขออภัยค่ะ ในช่วงของ วี ที เอช เนี่ย วี ที เอช ก็คือ V สูงสุดที่เป็นไปได้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ก็คือ สามจุดหกเจ็ด อันนี้คือ วี ที เอช ก็คือกราฟมันจะเป็นอย่างนี้นะคะโอ้ขออภัยค่ะ ก็ไปอย่างนี้ ทิศทางของกราฟก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จาก high ไป low ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือจาก low ไป high บ้างนะคะ ก็คือจากนี่ จากข้างล่างสุดที่เป็นศูนย์โวลต์ขึ้นไปด้านบน ที่วาดไว้ก็คืออันนี้ก็คือสอง อันนี้คือ V T L ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนทิศทางของกราฟก็จะไปอย่างนี้นะคะ และช่วง hysteresis ก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด โวลต์ ก็คืออ่าช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็คือกราฟของอวงจร inverting นะคะ ต่อมาเราจะมาดูวงจรอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือวงจร ไอ ซี ที่เราต่อแบบ non inverting ค่ะ ก็คือเราได้ออกแบบว่าให้ input จากอันนี้คือ input จาก controller นะคะ เข้าที่ขาบวกค่ะ input controller ซึ่ง input controller เนี่ยก็เป็นได้สองกรณีก็คือ กรณีที่เป็น ศูนย์ โวลต์กับ ห้า โวลต์นะคะเราจะมาดูกันนะคะ เราออกแบบให้อ่าตรงนี้จะเป็น อาร์ สอง นะคะ ตรงนี้จะเป็น อาร์ หนึ่ง อ่าให้ตรง อาร์ สอง หรือ อาร์ สาม เนี่ยเท่ากับ สองร้อย โวลต์ อาร์ สี่ กับหรือว่า อาร์ หนึ่ง เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง กิโลนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้คือ V reference ค่ะ ซึ่งเราให้ V reference ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ สองจุดห้า โวลต์ค่ะ อ่าแล้วก็อันนี้ก็ R pull up ค่ะ R pull up ที่เราหามาก็คือมีค่าเท่ากับ แปดร้อย โอห์มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาค่า V T H แล้วก็ V T L ในวงจร non inverting กันนะคะ V T H ในวงจร inverting สามารถหาค่าได้จาก V S ลบ อาร์ หนึ่ง คูณ V L ส่วนด้วย อาร์ สอง ค่ะ ซึ่งค่า V V S เนี่ยหาได้จาก V reference คูณกับ อาร์ หนึ่ง ส่วนด้วย อาร์ สอง บวก หนึ่ง ค่ะ ซึ่งจะทำให้เราหาค่าได้ก็หาค่า V T H ได้ก็คือ V ref ซึ่งเราให้ค่ามาเป็น สองจุดห้า โวลต์ คูณด้วย อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ที่ในที่นี้ก็คือ ขอขออภัยนะคะ ในส่วนนี้ ในส่วนนี้จะสลับกันนะคะ อาร์ สาม คือ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ อาร์ สี่ คือ อาร์ สอง ค่ะ ขออภัยค่ะ อ่ะ ก็คือ อาร์ หนึ่ง ในที่นี้ก็คือ สองร้อย ส่วนด้วย หนึ่ง เค ค่ะ บวกกับ หนึ่ง ก็ ลบด้วย อาร์ หนึ่ง ก็คือ สองร้อย ค่ะ วี แอล วี แอล ก็คือ V ต่ำสุดที่เป็นไปได้นะคะ ก็คือจะมีค่าเท่ากับ R V output ต่ำสุดที่เป็นไปได้คือมีค่าเท่ากับ ศูนย์ โวลต์ค่ะ อ่ะ แล้วก็ อาร์ สอง ก็คือ หนึ่ง เค ค่ะ ทำให้เราได้ค่า ทำให้เราได้ค่า วี ที เอช ก็คือ สาม โวลต์นะคะ อ่ะ ต่อจากนั้นเราจะมาหาค่า วี ที แอล ค่ะ วี ที แอล ก็หาได้ในทำนองเดียวกันนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนจาก วี แอล หรือว่า V low V output ที่ต่ำสุดเนี่ยเป็น วี เอช ก็คือให้ได้เป็น V output ที่สูงสุดนะคะ ค่ะ วี เอส เรารู้แล้วว่าคือ สาม เราก็แทนลงไปเลย R ก็คือ สองร้อย คูณ วี แอล อ่ะ ขออภัยค่ะ อันนี้คือ วี เอช โอเค วี เอช ก็คือ ห้า ส่วนด้วย หนึ่ง เค ค่ะ ซึ่งจะทำให้เราได้ค่าก็คือ อ่า ให้ได้ค่า วี ที แอล เป็น สอง โวลต์นะคะ เราได้ค่า วี ที แอล เป็น สอง โวลต์ค่ะ เราจะมาดูว่าช่วง hysteresis ของวงจร non inverting เนี่ยคือช่วงไหนนะคะ ช่วง เท่ากับ วี ที เอช ลบ วี ที แอล วี ที เอช ก็คือ สาม โวลต์ ลบ สอง โวลต์นะคะ จะได้ค่าเป็น หนึ่ง โวลต์ค่ะ เราจะมาดู เราจะมาดูในส่วนของกราฟของกราฟ non inverting กันนะคะ เดี๋ยวเราจะวาดกราฟ V out แล้วก็ V in ค่ะ กราฟแนวตั้งก็คือ V out นะคะ แนวนอนก็คือ V in ค่ะ จะมาดูช่วงของ V high และ V low กัน เดี๋ยวเรากำหนดค่าก่อนนะคะว่า จากที่เราหา วี ที เอช มาก็คือ สาม โวลต์ แล้วก็ วี ที แอล ก็คือ สอง โวลต์ สาม โวลต์ก็จะประมาณนี้ค่ะ สาม โวลต์ก็คือ วี ที เอช นะคะ แล้วก็ สอง โวลต์ ก็คือ วี ที แอล ทีนี้เรามากดกำหนดช่วงของ hysteresis กันนะคะ ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ก็ต้องกดกำหนด V H ก่อนก็คือ V output สูงสุดกับ V output ต่ำสุดก็คือ V L นะคะ อ่ะ ถ้าเริ่มจาก high นะคะ V out เป็น high ก็จะลงมา มันไม่ตรงอย่างนี้ ทิศทางของกราฟก็คือจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือจาก V low ขึ้นไปเป็น V high ทิศทางของกราฟก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่ะ และช่วงตรงนี้ก็จะเป็นช่วง hysteresis นะคะ ที่เราหาค่าได้เป็นหนึ่งโวลต์ อันนี้คือช่วง hysteresis เท่ากับหนึ่งโวลต์นะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาของกราฟแบบ non inverting ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะมาดูในส่วนของที่เป็นการ simulate วงจรดูนะคะ ซึ่งในที่นี้ใช้เป็น ในที่นี้ใช้เป็นโปรแกรม Proteus นะคะ ในการ simulate วงจรนี้ค่ะ ซึ่งเราจะมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ในส่วนนี้เราก็จะวาดเป็นส่วนของเซนเซอร์ค่ะ แล้วก็มีส่วนของตัว controller หรือว่า Arduino นะคะ แล้วก็ต่อเข้ากับในส่วน output ของ controller เนี่ย ก็ต่อเข้ากับ input ของวงจร comparator ทั้งแบบ inverting แล้วก็ non inverting นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเมื่อค่าก็คือค่า temp หรือว่าค่าอุณหภูมิของเราเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ซึ่งมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเงื่อนไขที่เราตั้งไว้เพื่อว่าให้ตัว output เนี่ยออกเป็น logic หนึ่งหรือว่าเป็น ห้า โวลต์นะคะ เราจะมาซิมกันดูนะคะว่าจะมีค่าจริง ก็นี่นะคะ ก็มีค่าตามเงื่อนไขก็คือจาก output ของพอร์ต สิบสาม เนี่ย จะเห็นได้ว่าเนี่ยมีค่าเป็น ห้า โวลต์นะคะ ซึ่ง ห้า โวลต์ก็จะไปเป็น input ในฝั่งของวงจร ไอ ซี ที่เป็นต่อแบบ inverting นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเมื่อ input เข้ามาเป็น input เป็นเป็น V high เนี่ย หรือว่าเป็น ห้า เนี่ย เราจะได้ output ออกมาเนี่ยเป็น V V V L นะคะ ก็คือเป็น V low เมื่อ V V ในส่วนนี้ไหลมาตรงนี้ จะทำให้ ในส่วนของ คิว สี่ และ คิว หนึ่ง เนี่ยไม่ on นะคะ แต่ว่าเรามาดูว่าในฝั่งของวงจร ไอ ซี ที่เป็นแบบ non inverting เนี่ย เมื่อได้รับค่า V in ที่เป็น ห้า โวลต์ หรือว่า V สูงสุดเนี่ย จะมีค่า output ที่ออกมาได้คือมีค่าเป็น ห้า โวลต์นะคะ ก็คือออกมาเป็น V high นะคะ ซึ่ง V high ในส่วนนี้ก็จะไหลเข้าไปที่ในส่วนของ คิว สาม หรือว่าทรานซิสเตอร์ คิว สาม กับ คิว สอง ทำให้ คิว สาม และ คิว สอง เนี่ย on เนื่องจากฝั่งเนี้ยฝั่ง input ทางทางด้านเนี้ยทางด้าน อาร์ เจ็ด และ อาร์ แปด เนี่ยมีค่ามากกว่าฝั่งที่เป็นฝั่งทางด้าน อาร์ เก้า และ อาร์ สิบ นะคะทำให้ตัวมอเตอร์เนี่ยหมุนไปทางขวามือนะคะ ซึ่งหมายความว่าประตูเนี่ยก็จะเปิดนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนจาก temp ที่เป็นค่า ยี่สิบเจ็ด นะคะ ให้อุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ ก็คือ ยี่สิบแปด นะคะ อันนี้จะมีการ delay ไปประมาณ ห้า วินาทีนะคะอ่า นี่เปลี่ยนแล้วค่ะเนี่ย หลังจากผ่านไป ห้า นาทีนะคะ ในส่วนของ controller ก็คือจะประมวลค่าใหม่ หลังจากนั้น output ที่ได้ออกมาก็คือจะเป็น logic ศูนย์ หรือว่า ศูนย์ โวลต์นะคะ จะเห็นได้ว่า ศูนย์ โวลต์ เมื่อเข้าไปเป็น input ของในส่วนของวงจร inverting เนี่ยทำให้ได้ output ออกมาตรงข้ามกันนะคะ ก็คือจะได้เป็นโวลต์ที่สูงอะค่ะ ก็คือเป็น ห้า โวลต์นะคะ ส่วนในฝั่งของ non inverting เนี่ย จะเห็นว่าเมื่อ logic ศูนย์ หรือว่า ศูนย์ โวลต์เนี่ยเข้ามาเป็น input ของ non inverting เนี่ย output ที่ได้ก็จะออกเป็น low เลยค่ะ ก็คือเป็น output ที่เป็น ศูนย์ โวลต์เหมือนกัน ซึ่งในฝั่งทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ย ถ้าเป็น ศูนย์ โวลต์ และฝั่งทางด้านขวามือของเราเนี่ยเป็น ห้า โวลต์ทำให้ตัวทรานซิสเตอร์ คิว สี่ และ คิว หนึ่ง เนี่ย on ทำให้ตัวมอเตอร์เนี่ยหมุนไปทางซ้ายมือ ซึ่งหมายความว่าประตูก็จะปิดลงนะคะ ค่ะ ในส่วนต่อไปนี้เราก็จะมาดูกราฟนะคะ ในส่วนนี้ก็คือเป็นกราฟของอ่าในส่วนของวงจรที่เป็นวงจร ไอ ซี ที่เป็นต่อแบบ inverting นะคะ ซึ่งเราก็จะวัดจากค่า V in ที่ให้กับตัวฝั่งลบของตัว ไอ ซี นะคะ แล้วก็วัดค่า V ref นะคะ แล้วก็วัดค่า V output นะคะ เราจะมาดูกันนะคะ จะเห็นได้ว่าเส้นสีเขียวเนี่ยก็คือ V reference นะคะ ส่วนเส้นสีแดงกราฟสีแดงเนี่ยก็คือ V in นะคะ และเส้นสีน้ำเงินก็คือ V output นะคะ จะเห็นได้ว่าถ้า V in เข้ามาที่เข้ามาเนี่ยเป็นศูนย์โวลต์ใช่ไหมคะ แล้วเมื่อ V in เปลี่ยนแปลงไปเป็นประมาณ ห้า โวลต์เนี่ย จะเห็นได้ว่าค่าของตัว V output เนี่ยจากเดิมที่เป็น ห้า โวลต์เนี่ย ก็จะเริ่มลดลงมานะคะ ลดลงมาจนเป็นเกือบจะเป็นศูนย์โวลต์ค่ะ ก็จะเห็นว่าตามเงื่อนไขก็คือตามเงื่อนไขของวงจร inverting ก็คือค่า input กับค่า output ที่ได้เนี่ยเขาจะทำงานตรงกันข้ามกันนะคะ ถ้าสมมุติว่า input เข้าเป็น low เนี่ย output ก็จะออกเป็น high ถ้า input เข้าเป็น high เนี่ย ตัว output ก็จะออกเป็น low นะคะ ก็คือจะทำงานสลับกันค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของวงจร ไอ ซี ที่เป็น non inverting นะคะ ก็คือส่วนด้านล่างนี้ เราก็จะวัดเหมือนกันค่ะ ก็คือวัดตัว V in ที่ให้กับวงจรที่ขาบวก แล้วก็ V reference ที่ให้กับวงจรที่ขาลบ แล้วก็ V output ที่ได้นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า กราฟของวงจร non inverting เนี่ย อ่า ก็คือเส้นสีเขียวเนี่ย กราฟสีเขียวก็คือ V reference นะคะ ซึ่งเราตั้งค่าให้เป็น สองจุดห้า ค่ะ เส้นสีแดงก็คือ หรือว่ากราฟสีแดงเนี่ยก็จะเป็น V in นะคะ แล้วก็เส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็น V output จะเห็นได้ว่า input ที่ให้มาเนี่ย สมมุติว่าเราให้ input เป็น ศูนย์ โวลต์หรือว่า logic ศูนย์นะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอ่า logic หนึ่ง หรือว่า ห้า โวลต์เนี่ย จะเห็นได้ว่าจากเดิมที่ output เนี่ยของเราก็มาประมาณ ศูนย์ ศูนย์ โวลต์เหมือนกันเนี่ย ก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับ input ที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือเมื่อเวลาที่ input เปลี่ยนแปลงจาก ศูนย์ ไป หนึ่ง เนี่ย ในส่วนของ output ก็ค่อยๆ จะเปลี่ยนแปลงจาก ศูนย์ ไป ห้า โวลต์เหมือนกันค่ะ ก็คือจากทางทฤษฎีก็คือในวงจร non inverting เนี่ย ถ้าสมมติว่า input เป็น ศูนย์ หรือว่า input เป็น low เนี่ย output ที่ได้ก็จะเป็น low เหมือนกัน แต่ถ้า input เป็น high เนี่ย output ที่ได้ก็จะเป็น high เช่นเดียวกันค่ะ